สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเข้าครัวค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ เมื่อเช้าฝนตกพาสองหนุ่มมาหานะคะ เป็นเด็กพิเศษซึ่งพิเศษกว่าใครๆ อย่างน้อยสุดก็พิเศษกว่าเราแหละ น้องตังเมค่ะ แล้วก็น้องนายน้องนายค่ะ น้องนายนี่นะคะ มีความสามารถพิเศษเดี๋ยวจะเห็นต่อไปนะคะว่าพิเศษอะไรแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง เชิญค่ะ วันนี้วัตถุดิบของเรา น้องนายหิ้วอะไรเข้ามาจ๊ะ หิ้วมะเขือเทศเข้ามา ตั้งเท่าไหร่คะ1 กิโลครึ่งน่ะทำได้หลายเมนูค่ะ เราจะมาเริ่มเมนูง่ายที่สุดเลย ซุปมะเขือเทศ แดงดีไม่มีพิษ และก็ไม่มี side effect ด้วยนะคะ เราเริ่มก่อนค่ะ นี่มะเขือเทศเราแบ่งมากิโลครึ่ง แบ่งมาแค่ประมาณ600สัก 6-7 ลูกนั่นเอง เพราะลูกหนึ่งมัน100 กว่านิดๆ ถ้าหากว่าเราทำ เปิดตำราอาหารฝรั่งทำซุปมะเขือเทศหรือทำซอสมะเขือเทศนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยการกรีดที่ก้นมะเขือเทศ แล้วนำไปลวกในน้ำร้อนเพื่ออะไรคะเพื่อจะปอกเปลือกมะเขือเทศออก แต่ในรายการของเราอย่างน้อยสุดสูตรของดิฉันทำกับข้าวมาเป็น10 ปี ไม่เคยปอกเปลือกมะเขือเทศเลยค่ะ อย่างนี้นะคะเราหั่น ครึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบ เอาเมล็ดออก น้องนายบีบเม็ดอย่างนี้นะครับ น้องนายดู ป้าติ่งนะ1 2 3จุ๊บอย่างนี้ลูกเอาเม็ดออก ทำเลยค่ะ ได้เลยลูก บีบเลยค่ะ น้องเมย์ถอยครับน้องเมย์เอาแฟนโอเคป้าติ่งใส่นี่นะเอ๊ะใส่ข้างบนดีกว่า เราก็มา ค่อยๆเฉือนเอาจุกออกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันแข็งค่ะ แล้วก็มันอาจจะมีความเหม็นเขียวนิดๆฉะนั้นเราออกต้องนายบีบต่อเลยลูก ตอนนี้เราก็หั่นค่ะ ถ้าหากว่าเราจะไม่ปั่นซุปนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนเนี่ย ตรงนี้เราก็หั่นให้เล็กหน่อย เพื่อที่ว่า จะรับประทานได้เลยทั้งเนื้อมะเขือเทศนะคะ แต่เนื่องจากเราวันนี้เราจะปั่นซุปให้เนียนนะคะงั้นเราก็ไม่ต้องหั่นให้ละเอียดมาก ประมาณนี้พอค่ะ เป็นเต๋าใหญ่ๆหยาบๆนะคะ หั่นได้เร็วๆเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ น้องนายอยากหั่นไหมลูก อยากไหม อยากนี่ท่าทางอยากหั่นเอาเลยลูก อ้าวหั่นอย่างนี้เลยหนูหั่นนี่หั่นขวางก่อนแล้วก็อย่างนี้ลูกมาไปตามยาว งานถ้าจับขวางอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หั่นต่อลูกมาหั่นตามที่มันเป็นเล็กๆอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ ดีค่ะจับอย่างนั้นเลยค่ะโอเค ปอกหอมนะคะพยายามเหลือคั่วไว้หน่อยนะคะเอาไปจับค่ะที่เราแสบตากันเนี่ยก็เพราะว่าเราทำให้หอมเนี่ยช้ำช้ำก็คือน้ำมันออกมาแล้วมันก็ทำให้ทำไมคะระคายเคืองตาคือจมูกเราหายใจเข้าไปนั่นเองอะค่ะมันก็ทำให้ระคายตาเทคนิคดิฉันก็คือเอาจุกไว้ นะคะเพราะว่าไอ้กลิ่นที่รุนแรงอยู่ที่จุกค่ะ ผ่าครึ่ง ภาชนะที่จะใช้นะคะขอแนะนำนิดนึงว่าถ้าจะต้องเลือกใช้ก็เลือกให้ใหญ่ไว้นะคะเราจะมีมะเขือเทศ 6-7 ลูก 10 ลูกให้ใหญ่เข้าไว้เพราะว่าเราจะทำซุปครีมในเวลามันเดือดเนี่ยมันจะกระเด็นออกมานะคะก็ป้องกันอุบัติเหตุเจ็บค่ะเวลากระเด็นออกมาใช้ไฟปานกลางนะคะก่อนจะเริ่มเราขอกลับไปที่น้ำสต๊อกว่า ถ้าจะใช้ ซุปก้อนสำเร็จรูปเนี่ยเราต้องให้น้ำเดือดแล้วจึงใส่ซุปลงไปนะคะ มันจะละลายนะคะ เราใช้น้ำสต๊อกผัก น้ำสต๊อกไก่ได้ทั้งนั้น ไม่นิยมใช้น้ำสต๊อกเนื้อเพราะว่ากลิ่นเนื้อหรือกลิ่นหมูนี่นะคะมันจะไป บดบังความหอมของมะเขือเทศ มะเขือเทศเราจะเหลือแค่เมื่อกี้เราเอาเม็ดออกไปแล้วมันจะเหลือแค่ประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเนี่ยเราก็ใช้น้ำประมาณ1ถ้วยตวง เราผสมนม อีก1ถ้วยตวงค่ะ เนยประมาณ2ช้อนโต๊ะ ก่อนจะใส่เนยนี่ก็อย่าให้ไฟแรงนะคะเพราะว่าใส่เนยลงไปแล้วเนยไหม้ก็ จบเลยนะคะจบหมายความว่ามันทำให้เราลงอะไรต่อไม่ได้อีกเลย ความจริงเวลาเราซื้อเนยซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็ซื้อเนยจืดไว้เราอยากทานเค็มแล้วก็โรยเกลือลงไป เกลือเนี่ยเป็นของประจำโต๊ะนะคะ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ที่บนโต๊ะนะคะนั้นในรายการเราจะไม่ค่อยเน้นให้มีใส่เกลือถ้าเราใส่เกลือเนี่ยก็แปลว่าเราต้องการชูรสชาติของผักนั้นขึ้นมาเพราะเกลือเป็นตัวชูรสชาติไม่ใช่ใส่เพื่อเค็ม ได้ยินเสียงนี้ไหมคะ เสียงนี้คือเสียง ภาษาเชฟเราเรียกว่าเสียง singing ค่ะเสียงร้องเพลง อย่าลืมว่าสูตรในสูตรหรือว่าที่เราให้เนี่ยนะคะมันเป็นแค่สัดส่วนเท่านั้นบางท่านเนี่ยชอบ กลิ่นหอมใหญ่มากๆก็อาจจะใส่ได้มากแต่เราก็ต้องระวังว่ากลิ่นหอมใหญ่เนี่ยมันจะไปบดบังกลิ่นมะเขือเทศหรือไม่นะคะ ตอนนี้เรานำไปแค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ ผัดพอให้หอมใหญ่สุกหอมใหญ่สุกดูยังไงคะหอมใหญ่สุกก็คือหอมใหญ่มันจะเปลี่ยนสีมันจะใสขึ้นนะคะจะใสขึ้นมาพอหอมใสขึ้นมาเนี่ยยังไฟปานกลางเหมือนเดิมนะคะ สุกแล้วใส่แป้งสาลีค่ะ ใช้แป้งเนยหอมใหญ่นี่แหละค่ะ ทำให้ซุปมีเนื้อครีมขึ้นมาเพราะว่ามะเขือเทศมันมีเนื้อของมันอยู่แล้ว เราจะเรียกซุปครีมนี่ว่าเป็นซุปครีมที่ไม่มีครีมยังได้เลยนะคะ ตอนนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะต้องคนเนี่ยจนกระทั่งแป้งเนี่ยสุกค่ะเพื่อจะไม่ให้มีกลิ่นแป้งในซุปมีใครเคยทานซุปแล้วมีกลิ่นแป้งในซุปมั่งก็แปลว่าใส่แป้งทีหลังบางยันเห็นบางท่านเนี่ยใส่แป้งลงไปที่หลังนะคะมันจะมีกลิ่นแป้งแนะนำให้เอาแป้งมาผัดซะก่อนนะคะมันจะทำให้ไม่มีกลิ่นแป้งและแถมมีกลิ่นหอมค่ะพอแป้งสุกนะคะเดือดทั่วเห็นไหมคะเรียบทั่วนะคะก็ใส่ ถึงตอนนี้ต้องทำไมคะต้องขูดค่ะให้แป้งนั้นไม่ติดก้นหม้อนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงนี้เป็นเสียงสวรรค์นะคะก็คือ ชูชี่ชูชี่ชี่ค่ะซุปที่ราเริงก็จะอร่อยนะคะเนื่องจากมะเขือเทศเนี่ยเป็นผลไม้เป็นผักที่มีคุณค่าเมื่อมาทำให้สุกนะคะยังไม่พอเรายังอยากจะเติมสารอาหารอีกตัวหนึ่งค่ะคือไลโคปีนไลโคปีนตัวนี้มีเยอะมากเลยใน ซอสมะเขือเทศบดเข้มข้น มีที่เราเห็นนิดๆเหลืองๆต้นกระทะดีๆนะคะทำให้เกิดความหอมค่ะ มันเหมือนกับทฤษฎีมาหยาดคือตัวน้ำตาลในมะเขือเทศนะคะมันออกมามันก็ทำให้มีเป็นคาราเมลนิดๆอันนี้คือ tomato paste หรือมะเขือเทศบดละเอียดนะคะหมดเลยค่ะ170 กรัมค่ะ เราจะได้ทั้งไฟเบอร์จากตัวมะเขือเทศนะคะจากผิวมะเขือเทศ ได้ไลโคปีน ได้โพแทสเซียมธาตุเหล็ก จากกระป๋องนี่แหละค่ะ ต้องเลือกยี่ห้อที่ไม่มีความหวานหรืออ่านข้างกระป๋องให้ดีๆนะคะ ค่ะคนให้เข้ากันเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ได้ใส่น้ำสต๊อก นะคะ ของเรานี่นมผสมน้ำสต๊อกคนไม่ให้ติดก้นหม้อค่ะเคลียร์ก้นหม้อเราจะมีความรู้สึกเห็นไหมเวลาคนจะมีความรู้สึกว่ามันติดกึบๆตรงไหนก็ กลับไปคนนะคะ พอเราคนจน แน่ใจว่าก้นหม้อไม่ติดนะคะ เราก็ เร่งไฟได้แล้วตอนนี้ มีงานวิจัยว่าทานมะเขือเทศถึง10 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยนะคะเกินกว่า10 ครั้งต่ออาทิตย์หรือถึง10 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ย จะช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก ในท่านสุภาพบุรุษได้นะคะมีงานวิจัยออกมาแล้ว ฉะนั้นในผู้หญิงก็จะเป็นเช่นมะเร็งลำคอกระเพาะอาหารนะคะ เต้านมนะคะพวกต่อมไร้ท่อเนี่ยไลโคปีนจะช่วยได้มากแต่ถ้าเราต้องการให้เนื้อครีมทำไมคะ ต้องการให้เนื้อซุปเนี่ยละเอียดเป็นครีมเนียนๆอย่างที่เราชอบก็ต้อง ปั่นจะไปใส่หม้อ เครื่องปั่นหรือจะใส่ อยู่ในหม้อนี้เราใช้ hand blender ก็ได้ ขอใช้ hand blender นะคะอันนี้ก็ใส่ไปได้ทุกอย่างค่ะสะดวกง่ายได้ค่ะระวังกระเด็นเท่านั้นเองนะคะ ใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยเปิดสวิตช์นะคะไม่ใช่เปิดสวิตช์แล้วใส่นะคะ เอียงนิดนึงนะคะสักขึ้นมานิดนึงเงยนิดนึงเพื่อให้ มะเขือเทศเข้าไปใน blender ค่ะ การที่เราจะแต่งหน้าซุปเนี่ยนะคะประการแรก ถ้าคุณคิดว่ามันเปรี้ยว นะคะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยอะไรดีคะท็อปปิ้งด้วยอะไรดีดิฉันแนะนำนะคะกะทิ ออร์แกนิก กะทินี่ให้ความหวาน มันจะแก้ความเปรี้ยวของมะเขือเทศโดยปริยายกรุณาอย่าใส่น้ำตาลเลยนะคะ มันจะ harsh มันจะมีเป็นความหวานออกมาตรงๆเลยแต่ถ้าเราใส่กะทิเป็นมันจะนุ่มนวลหอมและให้ความหวาน เคยชิมกะทิหัวกะทิสดๆไหมคะหวานหอมอันนี้เป็นไม่ใช่หัวกะทิมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะกะทิโยเกิร์ตค่ะ อยากให้หวานมากใส่มากนะคะถ้าเกิดซุปเราเปรี้ยวมาก เราก็ใส่ไปได้มากแล้วเราชอบทานกะทิไหมหรือบางคนก็บอกโอ้ฉันอยากจะใส่ fresh cream วิปครีมอะไรได้ทั้งนั้นค่ะ พวกไบโอโปรไบโอติกทั้งหลายก็ใส่ได้นะคะหรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ยังได้ ดิฉันเองอะค่ะเป็นคนใส่ทั้งสองอย่างแต่ จะใส่โยเกิร์ตในกรณีที่ทำไมคะที่ซุปเราเนี่ยหวานไปโยเกิร์ตนี่ให้ความเปรี้ยวถูกไหมคะ เมื่อกี้บอกนะคะถ้าหากว่าเปรี้ยวไปให้ใส่กะทิถ้าหากว่าหวานไปให้ใส่โยเกิร์ตค่ะ เรามีอะไรคะ แสดแล้วก็มีเขียวค่ะผักชีฝรั่ง นิดหน่อยนะคะ เรามี ถั่วและญี่ปุ่นเม็ดใหญ่ถั่วและไทยก็ได้นะคะเม็ดเล็กหน่อยเรามีถั่วแดงเรามีกระทั่งถั่วขาวนะคะ ใส่ทั้ง3อย่างไปในชามเดียวกันได้เลยเรายังมีคีนัวที่ให้ธาตุเหล็ก เรามีรากบัวรากบัวนี่ตัดเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะแต่เนื่องจากว่ารายการนี้เราต้องทำให้สวยงามเราก็ใส่ทั้งชิ้น ใส่ถั่วขาวลงไปก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งการท็อปปิ้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรไหมคะ ขึ้นอยู่กับคุณจะเสิร์ฟซุปเนี่ยตอนไหน ถ้าคุณเสิร์ฟซุปตอนเช้าเนี่ย ก็ใส่ไข่ นะคะนกกระทาใส่ไข่ดาวนกกระทาหรือไข่ต้มนกกระทาก็ได้นี่เป็นเสิร์ฟตอนเช้านะคะแล้วก็เพิ่มโปรตีนตอนเช้าให้เราทำงาน นะคะถ้าเป็นตอนเที่ยงเพิ่มมักกะโรนีได้เลยนะคะถ้าเป็นตอนเที่ยง ถ้าเป็น กลางวันนะคะดิฉันก็แนะนำว่าเป็น พาสต้าไปเลย นะคะทานกลางวัน อันนี้เป็น กลางวัน มื้อกลางวันที่ดีค่ะใส่เส้นพาสต้าได้เลยส่วนมื้อเย็นนะคะดิฉันขอกลับมาใช้ ตอนเย็นเนี่ยเราต้องไม่ให้ซุปเนี่ย ข้นไปเราควรเติมน้ำซุปนะคะหรือเติมน้ำเปล่าก็ได้ค่ะให้ซุปเนี่ยมีความใสขึ้นนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเราจะนอนแล้วนะคะเราควรจะมีน้ำในร่างกายเยอะๆนะคะไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยขาดน้ำนั้นซุปอะไรก็ตามแต่ที่ทานตอนเย็นควรจะเป็นซุปที่มันใสหน่อยนะคะเนียนก็อยากจะเพิ่มธาตุเหล็กไปช่วยในการนอนหลับนะคะธาตุเหล็กก็มาจากคีนัวค่ะ นี่เป็นคีนัวนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเย็น แล้วก็ใส่เกาลัดนิดนึงนะคะได้ไม่หิวบ่อยเดี๋ยวก่อนนอนลุกขึ้นมาทานอีกก็ใส่เกาลัดช่วยนะคะตอนเย็นเนี่ยเรายัง รับประทานสาหร่ายนะคะ นี่เป็นสาหร่ายญี่ปุ่นค่ะกับรากบัวค่ะ เพื่อให้อิ่มอย่างไม่มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ มีกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำว่าเข้ากับมะเขือเทศมากเลย ทานค่ะเข้ากับมะเขือเทศมาก รูดนะคะ โรยลงไปค่ะ แล้วก็ ทำให้สาหร่ายญี่ปุ่นหอมดีนะคะ และนี่คือซุปครีมมะเขือเทศที่ไม่มีครีมถ้าไม่ใช้นมเมื่อกี้เราก็ใช้น้ำสต๊อกอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นนี้ใช้แป้งสาลีเพียง1ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะเมื่อทำด้วยกันเราก็จะมามีการใช้แรงด้วยกันตั้งแต่หั่นล้างเห็นไหมคะทุกอย่างทำด้วยกันแล้วเราก็จะต้องทานด้วยกันบางบ้านมีโต๊ะอาหารนะคะแต่ไม่เคยทานร่วมกันเลย เมื่อเรามาทำอาหารกินกันเองแล้วเนี่ย ทุกคนจะมาทานพร้อมกันแล้วก็มีการติชมแลกเปลี่ยนกันเพื่ออะไรคะ เพื่อวันใหม่จะได้ทำให้มันอร่อยกว่าเก่าอีก ไม่เชื่อลองสิคะลองดูสักวันหนึ่งใน1อาทิตย์ นะคะลองดูเลือกวันเสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้เสร็จแล้วนะคะซุปของเรา ซุปของครอบครัวของเราอย่าลืมติดตามรายการเรื่องเล่าเข้าครัว และ เข้าไปดูได้ทุกช่องทางตาม ที่ข้างล่างนี้นะคะหรือเป็นสมาชิกหรือมาเป็นแฟนคลับอย่าลืมดิฉันอยากได้คำถามมากสงสัยอะไรเขียนมาถามได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ